สายฝอโดนใจต้องคันนี้เลย Honda FC หนึ่งจุดแปด E Minor Change นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คันนี้นะคะนั่งได้อย่างสบายๆเลยนะคะ สายฝอโดนใจต้องคันนี้เลย Honda FC หนึ่งจุดแปด E Minor Change นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาดูกันนะคะว่าความหรูหรากิ๊บเก๋อ่ะมาดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะตัดด้วยสีดำนะคะ โลโก้ Honda นะคะ ตัวใหญ่ๆไปเลยนะคะ ที่สำคัญที่พี่แหม่มชอบอีกอันหนึ่งก็คือจะมีไฟแต่งตรงซุ้มล้อด้วยนะคะ อันนี้มาจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กจากโรงงานที่สำคัญยางปีใหม่มากๆเลยปี ยี่สิบสาม ใช้งานได้อีกยาวๆเลยกันกันเลยทีเดียวนะคะอ่ามาดูกันที่กระจกพับไฟฟ้ามาพร้อม ไฟ ด้านข้างนะคะ มาดูภายในกันมั่งนะคะ ภายในนะคะ เบาะหนังจากโรงงานสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยปริแตกนะคะ นั่งได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ยังตึงๆอยู่เลยนะคะ มาดูกันที่คอนโซลไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็ เกียร์ออโต้นะคะอ่ามาดูที่เบรกไฟฟ้ากันมั่งนะคะ ตัวนี้มีเบรกไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับโทรศัพท์นะคะ ได้ฝั่งขวามือเอ่อฝั่งนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเพลงเสียงวิทยุได้เลยนะคะ ที่พวงมาลัย มาดูกันที่เลขไมล์ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คันนี้นะคะ นั่งได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ไปกันได้หลายๆคนเลยนะคะ เบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ นั่งยืดขายืดแข้งได้ไม่อึดอัดนะคะ ไปต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆหลายคนได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นตัว C นะคะ ดูหรูหรานะคะ แต่งดีไซน์ได้สวยงามจริงๆนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมแต่งนะคะ มาพร้อมกับตัวอ่าเซ็นเซอร์หลังถอยหลังนะคะ อยู่สองจุดนะก็แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีเทามิลเลนเนียมโดนใจมากๆเลยนะคะ ด้านในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์มากๆ มันกว้างมากๆเลยนะคะ ถุงกอล์ฟได้อย่างสบายๆ หรือว่าจะขนของขนสัมภาระทั้งทั้งครอบครัวไปได้ไหนไกลๆได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ที่สำคัญราคาป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น นะคะ แต่เรา ขายในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมใดของประเทศไทย คุณใช้บัตรเครดิตนะคะ ขอผ่านแอปธนาคาร ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีหลังจากแอปอนุมัติให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายดายเลยทีเดียวบัตรประชาชนใบเดียวก็มารับได้เลย ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้กับพี่แหม่มนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยก็พิเศษได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านนะคะ โทรมาสนใจโทรมาโทรหาพี่แหม่มได้เลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับได้เลยค่ะ